สวัสดีค่ะ มาพบกับกัสอีกแล้วนะคะ ที่อีซูซุนครหลวงสาขาพระรามสอง วันนี้กัสจะพามาชมนะคะสองลำคันนี้เลยค่ะ เป็น cab chassis หนึ่งจุดเก้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า สองลำคันนี้นะคะ ต่อเติมอะไรมาเป็นพิเศษบ้างไปชมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะสองลำคันนี้นะคะ จะเป็นสองลำพิเศษนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่จะเอาไปประกอบกิจการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนของส่งพัสดุหรืออะไรต่างๆนะคะ มันจะมีพื้นที่ในการเก็บของได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดซุ้มล้อ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในส่วนของตัวกระบะพื้นเรียบนั้นนะคะ มีลักษณะเป็นแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะ เราก็จะมีการนะคะปรับปรุงนะคะ ในเรื่องของการเปิดปิด อ่า เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ เปิดลงมาเลย นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระบะพื้นเรียบนะคะ มันจะไม่ติดซุ้มล้อลูกค้าเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะจะมีพื้นที่บรรทุกนะคะ ได้เยอะที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใส่กล่องใส่อะไรก็ตามนะคะ คือใส่ได้เต็มจำนวนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีความกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดนะคะ ความยาวนะคะของตัวกระบะอยู่ที่สองเมตรสี่นะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะ มีราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ตัวกระบะพื้นเรียบตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่ความกว้างความยาวของลูกค้าที่กำหนดนะคะ แต่ว่ามาตรฐานของเราก็คือกว้างเมตรเจ็ดนะคะ ยาวอยู่ที่สองเมตรสี่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบไหนก็สามารถที่จะแจ้งเราได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำในส่วนของตัวใบเสนอราคามาให้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจเราด้วยนะคะ Isuzu for you แล้วก็ YouTube isuzu for you ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ